ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเราชนะ 7,000 บาทหรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาชี้แจงให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าได้รับเงินในโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนรับเงินในโครงการเราชนะรับเงิน 7,000 บาทหรือไม่ ก็มาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนรับเงิน โครงการ เราชนะ 7,000 บาทนี้นะคะเราชนะก็คือโครงการเยียวยาสำหรับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะคะ ล่าสุดจากรัฐบาลก็จ่อให้เปิดคุณสมบัตินะคะตามหลักเกณฑ์การลงทะเบียนเราชนะก็คือหลังจากที่มีมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ 19 มกราคมนี้ หลักเกณฑ์เบื้องต้นที่เปิดเผยจากกระทรวงการคลังก็ระบุถึงผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการเราชนะเบื้องต้นได้กล่าวไว้ว่าจะมีกลุ่มประชาชนที่มีโอกาสได้รับเงิน 7,000 บาทจากเราชนะ 4 กลุ่มหลักๆได้แก่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้มีอาชีพอิสระกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ประกันตน กลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 40 แล้วก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพราะว่าระบบของทางภาครัฐมีฐานข้อมูลอยู่แล้วและก็กลุ่มผู้ที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งที่มีการยืนยันสิทธิ์เกือบ 14 ล้านราย ส่วนใครที่ยังไม่มีรายชื่อนะคะก็คือข้อมูลอยู่ในระบบหรือมีฐานข้อมูลเดิมจะต้องลงทะเบียนใหม่ซึ่งหนึ่งในระบบคัดกรองสำคัญที่จะนำมาเป็นจุดชี้ขาดในเรื่องของความช่วยเหลือก็คือจำนวนเงินขั้นต่ำในระบบบัญชีธนาคารต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่มาตรการเยียวยาโควิดที่โครงการเราชนะกำหนดไว้ซึ่งต้องรอความชัดเจนอีกครั้งก็คือวันที่ 19 มกราคมนี้หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ในประเด็นนี้ก็คือนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ตอบค่อนข้างชัดเจนอยู่ว่าผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งจะถูกนำรายชื่อมาคัดกรองด้วยโดยการคัดกรองในครั้งนี้จะยึดตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ต้องช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบที่มีรายได้น้อยซึ่งหากระบบของกระทรวงการคลังตรวจสอบว่าผู้ที่เคยได้รับคนละครึ่งเข้าเกณฑ์เราชนะก็จะได้รับเงินโดยการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทันที แต่สำหรับใครที่ไม่เคยร่วมโครงการหรือมาตรการที่ผ่านมา หรือเคยมีชื่ออยู่ในระบบฐานข้อมูล ก็จะดำเนินการลงทะเบียนใหม่ผ่านแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า www.raochana.com นะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือผู้ที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้ว หรือกำลังจะลงทะเบียนคนละครึ่ง มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากไทยชนะครั้งนี้เช่นกัน หากมีคุณสมบัติผ่านการคัดเลือกตามคุณสมบัติข้างต้น ก็เป็นในส่วนของกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มประกันตน ก็คือประกันสังคมมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 เกษตรกรหรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็มีจำนวนเงินขั้นต่ำในระบบบัญชีธนาคารตามเงื่อนไขของโครงการ ที่กำหนดด้วย อย่างไรก็ตามรายละเอียดที่ชัดเจนก็คือทั้งขั้นตอนแล้วก็การลงทะเบียนและช่องทางการลงทะเบียนเราชนะ จะต้องรอความชัดเจนหลังประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 19 มกราคมนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องรอฟัง หลังจากที่คณะรัฐมนตรีประชุมกันนะคะว่าจะมี วิธีการแล้วก็มีคุณสมบัติมีขั้นตอนอย่างไรบ้างรอฟังในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 19 มกราคมนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะ สวัสดีค่ะ